เอาไปไหน
เดินไปแล้ว
เอาหลังนี้เลยใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
เย็นตรงนี้ไหมนะ
อืม นี่
ตรงไหนนะ
หลังสีฟ้านี่หลัง
ตรงนี้เหรอ
อืม
ทำไมเราไม่หิ้วของมาที่
ก็นั้นนะก็พี่ว่าจะมาดูห้องก่อนล่ะ
นึกว่าไม่ไกลไง
ตรงนี้เหรอ
อืม
ระวังลื่นด้วยนะพึกพึกอย่าเดินแบบไม่สนใจอะไรนะ
อืม
นี่นี่พึก นี่ตรงนี้มันจะลื่นนะเพราะว่ามันเป็นน้ำเป็นหญ้ามันจะลื่น
มีกันด้วยไหม
ตอนนี้ถ่ายไปไม่เห็นอะไรละเอง
นี่นี่นี่ ดูหมอกดิอุ้ยจิ้งจก อุ้ยจิ้งจกเพียบเลย อุ้ยจิ้งจก
โอ้โหตอนเช้าน่าจะสวย
ก็บอกว่าตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งโน้นเดินไปฝั่งโน้นเนี่ย
คุณแจงเอาจนแบบหยุดถ่ายเลยนะ
ก็เปิดเลยนั่นน่ะ
โอ้ อันนี้มันปลูกสวนยางนะ ไอ้พวกป่าที่นี้มันไม่ ทำไมมีแต่ตรงนู้นหมอกตรงนี้ไม่มี
ว่าไงนะ
จิ้มแล้ว
ลมดีจัง ถ่ายภาพนิ่งๆ ไม่บอกไม่ นะ
ตอนนี้มาคนเดียวมาตอนนี้มาสองคน มันก็ได้หลายอันนี้อันนี้น่าจะเท่าไหร่ห้าร้อยได้มั้งอันนี้
สี่ร้อย
สี่ร้อยใช้ได้แล้ว
เดี๋ยวรอถ่ายก่อนให้ตรงนู้นอีกที่พอละ ถ่ายที่ป้าย ไม่ถ่ายที่ป้ายตรงนั้น
อืม
ลงไปถ่ายตรงที่ป้ายครูแคมปิ้ง